สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับน้องโชคคลิปนี้เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆ จากไข่แดงเค็ม CP นั่นก็คือหมูสับผัดไข่เค็มนั่นเอง เราไปดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะเป็นไข่แดงเค็ม CP แบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะมี 5 ฟอง แล้วก็มีหมูสับ น้ำมันพืช กระเทียม น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ต้นหอมค่ะ อันดับแรกเราก็มาสับไข่แดงของเราให้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
ไหนลองชมลองเอามา ดูสิครับว่าเป็นยังไง
นี่นะคะ กลิ่นมันก็หอมสดชื่นสดชื่นเหมือนกับไข่เค็มเลยค่ะ รสชาติมันก็ไม่ได้เค็มมากนะคะ
มันพร้อมทานแล้วนะครับเป็นไข่แดงดองเค็มของ CP อย่างนี้นะโอเคเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ ไอ้นี้มันเป็นไข่แดงสำเร็จรูปอย่างนี้แล้วไข่ขาวก็เอาไปไหนนะครับน้องชม
น้องชมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกระเทียมกับต้นหอม หั่นต้นหอม หั่นกระเทียม หั่นไข่แดง เสร็จแล้วเราก็จะไปผัดกันเลย เอากระทะมาตั้งไฟ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ
โอเคนะครับเมื่อเจียวกระเทียมหอมดีแล้ว
แล้วเราก็จะใส่หมูสับของเราลงไปเลยค่ะ หมูสับนี้ก็ประมาณ700 กรัมนะคะ
ตั้งกระทะใส่กระเทียมไปเจียวไว้หอมนะครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูบดของเราไปเลยนะนี่ ตอนนี้ก็หอมน่ากินแล้ว วันนี้ก็เป็น หมูบดผัดไข่เค็มนะครับสูตรน้องชมนะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
พอหมูของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่แดงเค็มของเราลงไปเลย
นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าไข่แดงเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ นี่เป็นอันใช้ได้แล้ว
แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยค่ะ
โอเค เราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ให้ออกหวานๆเค็มๆนะ เราก็ใส่น้ำไปสักหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันขลุกขลิกนะ แล้วแต่ความชอบ โอเค แล้วน้องชมก็จะเริ่มชิมนะครับ น่ากินมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ น้องชมชอบแบบน้ำขลุกขลิกนะ โอเค เราเอาไว้ราดข้าว เสร็จแล้วเราก็
โรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วปิดท้ายด้วยต้นหอมที่เราสับไปนะครับโอเค
แล้วก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอเค ง่ายมากเมนูนี้
เสร็จแล้วนะคะ หมูสับผัดไข่เค็มสูตรของน้องชม
พอผัดเสร็จนะครับ หอมน้ำไข่เค็มเขาก็ไหลมาเยิ้มๆอย่างนี้นะครับ หอมน่ากินมากเลยนะครับ เมนูง่ายๆ แต่น่ากินมากเลย เดี๋ยวน้องชมก็จะลองชิมดู
กลิ่นก็จะหอมพริกไทยอ่อนๆนะคะ
น้องชมก็ละตักชิมก่อนนะ ก็เมื่อกี้เราใส่พริกไทย ไปด้วยนิดหน่อยนะครับ มันก็จะหอม
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ไข่แดงผัดนะคะ พอเราผัดเสร็จมันก็จะแบบนุ่มมากเลยค่ะ รสชาติหมูก็กำลังดีค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ลองไปทำตามสูตรน้องชมดูได้นะครับ นี่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรดี เย็นนี้เอาไข่แดงเค็มมาผัดกับหมูอย่างนี้นะ อร่อยมากเลยทีเดียว
รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำตามกันได้นะคะ คลิปนี้น้องชมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าน้องชมจะมาทำเมนูอะไรก็อย่าลืมติดตามน้องชมด้วยนะคะ คลิปใหม่ของช่อง mahachai Channel ก็จะลงในทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะสำหรับคลิปนี้น้องชมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอเค กินกันต่อ อร่อยมากเลย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ